Cooking Battle เราอยู่กันที่เซี่ยงไฮ้นะฮะ ไม่ใช่แล้ว อยู่แถวสาทรครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็ตอนนี้ด้านหลังของเรานั่นก็คือ The City Viva สถานที่ที่เราจะมา battle กันในครั้งนี้นั่นเองครับผม ต้องขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เจ Channel แล้วก็ยามาโมริครับ เดี๋ยวเราต้องเฟ้นหานะฮะสำหรับผู้เข้าแข่งขันที่จะมา battle ของเราในวันนี้ดีกว่านะครับ ไปดีกว่า ตอนนี้ก็หาผู้เข้าแข่งขันได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนมาเลยดีกว่าครับเชิญเลย บินเข้ามา ซึ่งครั้งนี้โจทย์ซอสของเรานั่นก็คือซีอิ๊วหวานญี่ปุ่นยามาโมริเอาละครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะฮะเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับวัตถุดิบมาพร้อมโอ้โหเสร็จสรรพวันนี้น้องวอยเตรียมเมนูอะไรมาครับ
โอมุโซบะ
ขอขออีกทีหนึ่งฮะ
โอมุโซบะ
โอ้โหซูเบอร์
โอมุโซบะ
โอ้โห
โอ้
เมนูอะไรครับ
ข้าวผัดญี่ปุ่นบ้านหมูผัดซอสค่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะก่อนที่จะแข่งขันกันเนี่ยนะครับผมต้องมีคำถามมาลองภูมิกันนิดนึงนะครับคำถามของเรานะฮะเกี่ยวกับชีสหรือเนยแข็งเนี่ยแหละนะครับถามง่ายๆเลยครับชีสหรือเนยแข็งเนี่ยเป็นอาหารประเภทไหนใครเก่งหลักห้าหมู่บ้างนะฮะน่าจะช่วยช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับระหว่างหนึ่งคาร์โบไฮเดรต สองโปรตีน สาม ไขมันครับ
เอาข้อหนึ่งค่ะคาร์โบไฮเดรต
ข้อหนึ่งคาร์โบไฮเดรตนะครับเราละครับ
ผม มั่นใจครับต้องเป็นไขมันครับ
และคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ โปรตีนผิดหมดเลย ซึ่งชีสหรือเนยแข็งเนี่ยนะครับผมใครบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันทำมาจากแบบนมแล้วทานไม่ได้นะฮะจริงๆทำมาจากนมนั่นแหละฮะแต่ว่าสกัดโดยการใช้เอนไซม์นะครับแล้วก็แยกออกมาให้เหลือแต่โปรตีนนะฮะโปรตีนเป็นก้อนแข็งๆเลยนะครับผมแล้วกลายเป็นชีสหรือเนยแข็งให้เราได้รับประทานนั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะนะครับผมสำหรับน้องๆทั้งสองคนนะครับ happy มากตอบผิดกันหมดเลยครับผมมาเปิดป้ายชี้วัดนะฮะโชคชะตาของคุณดีกว่าครับยามาโมริหนึ่งถึงสี่นะครับน้ำพึ่งเลือกก่อนเลย เบอร์สี่นะครับชิดดว้าวเด็ดๆทั้งนั้นน้องพึ่งนะครับท่องสุดคุณไปทำอาหารไป ส่วนน้องวอยนะครับร้องเพลงไปทำอาหารไป กติกาของเราเหมือนเดิมมีเวลาให้สิบห้านาทีเท่าๆกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ battle เลย เอาละครับมาดูฝั่งน้องพึ่งนะครับตอนนี้ตอกไข่แล้วเรียบร้อยแยกไข่ขาวและไข่แดงออกเพื่ออะไร
เพื่อจะเอาไปคลุกกับข้าวอะค่ะ
ห้องสุดคูณด้วย
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก
อยากฟังแม่ไหนครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบห้าครับ
ท่องเอง น้องพึ่งเขาขอมาบอกว่าอยาก
ขออีกแล้วเลยครับ
คิดถึง อารมณ์แบบรับน้องอย่างเงี้ย ไก่ย่างถ้าไก่ย่างถึงแม้จะทอดหมูอยู่ก็อยากกินไก่ย่างไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเอ้าเจ้าเรือไม่เสียบ
เออย่างถูกเบาเออไปเลยเออไปเลยเออเออใจเออ
เจ้าเรือไม่เสียบเอ้าเสียบตูดซ้ายเอ้าเสียบตูดขวาเอ้าจริงๆแล้วจริงๆแล้วจริงๆเอ้า
โอเคครับถูกครับ
อินอินอินไม่หมูไม่หมูไม่แล้ว
ไม่แล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเมนูของน้องวอยเมนูที่มีชื่อว่า
โอมุโซบะ
เสร็จแล้วนะฮะสำหรับเมนูของน้องพึ่งรู้ว่ารัก <laughs> เมนูอะไรครับ
เอ่อข้าวผัดญี่ปุ่นราดหมูผัดซอสค่ะ
หลังจากที่ชิมอย่างอร่อยอร่อยนะครับได้เวลาให้คะแนนแล้วครับชูป้ายเลย สีน้ำเงินสีแดงสีแดงสีแดงเป็นฝ่ายชนะเอ เอาล่ะสำหรับ Cooking Battle นะครับก็มอบไปเลยครับสำหรับยามาโมริเจซอสเวิลด์ฮีโร่ของความอร่อยหนึ่งชุดใหญ่ไปเลยและต้องขอบคุณด้วยสำหรับ The City Viva นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่เก๋ๆให้เราได้ถ่ายทำกันนะครับขอบคุณ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า J Channel ด้วยครับ Cooking Battle เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ไปแล้วสวัสดีครับ Cooking Battle สนับสนุนโดยซอสยามาโมริ